ตัวนี้นะครับก็คงจะเปิดสวิตช์ ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันร้อนเร็วแค่ไหน โอเค ผมเปิดหมุนไปเบอร์5รอพักหนึ่ง อุ้ย ทำไมมันร้อนเร็ว <laughs> ร้อนเร็วมากอ่ะแปลก Gadget Zab สวัสดีครับ Gadget Zab ช่องรีวิวสินค้า ใกล้ตัวนะครับไม่ใช่รีวิวสินค้าดิรีวิวของใช้ใกล้ตัว โอเคครับ วันนี้ก็จะมา กับ เครื่องชงกาแฟนะครับเครื่องชงกาแฟนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยพอดีผมสั่งร้านช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเขาก็จะมาให้ครบเซตเลย3ตัวนะครับ มันมีอะไรกันบ้าง3ชิ้นเนี่ย ตก400กว่าบาทนะ ไม่ถึง500ถือว่าราคานี่ ถูกดีนะครับเนี่ย ก็เริ่มเปิดตัวนี้มาดูก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเหยือกนะเหมือนกาแฟเหยือกกาแฟ ก็ เวลาชงเขาก็จะต้องถอดนี่ออกก่อน นะครับแล้วก็จะมี ชุดสำหรับชงนะ ประมาณนี้ ก็ใส่กาแฟอัดเข้าไปแล้วตรงนี้มันก็จะเป็น ตัวเหมือน รังเหมือนให้ ดันแรงดันให้ กาแฟน้ำกาแฟออกที่จุดตรงนี้นะ เดี๋ยวลองไปลองทำด้วยนะเดี๋ยวลองไปทำดูกัน ทีนี้ก็จะเป็น ตัวเนี้ยผมแปลกใจนะดูเดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะคือตัวที่เหมือนเตาไฟฟ้าทำความร้อนนะครับตัวนี้500วัตต์นะ ขออภัย <laughs> ตัวนี้500วัตต์ ก็จะมี instruction นะมีคู่มืออะไรมาให้ ก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาเนี่ยไป ตั้งบนเตาแก๊สบางทีมันก็ได้อยู่นะแต่บางที ไม่มั่นใจว่ามันจะละลายอะไรหรือเปล่านะถ้าเกิดเรา ลืมหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ตัวเนี้ย มาแบบนี้เลย เสียบปลั๊กนะใช่ไหม แล้วก็ทำกาแฟได้แล้ว ก็จะอยู่ลักษณะนี้ นี่ ผมว่ามันก็ เหมาะมากนะ ถ้าอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะ เรา ใช้เครื่องทำกาแฟก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าใช้แบบเนี้ย มันก็ได้แบบ อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวยี่ห้อนิมา Electric Grinder ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวบดกาแฟนะครับ ก็คือระบบนี้ก็น่าจะเป็นระบบปั่นอีกนั่นแหละ แต่ทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยมาแบบ ราคาใช้ได้เลย หมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะออกมานะครับ ก็จะมีเขี้ยว ล็อก มีเขี้ยวล็อกนะ เครื่องปั่น ก็คือเครื่องบดนะครับ เวลาหมุนตามเข็มก็ล็อก สวิตช์ใช้กด น่าจะเวลาเราใช้เนี่ยต้องกดแช่นะ คิดว่านะ แล้วปล่อยก็คือหยุดการทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับ ลองไปลองทำดูดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการบดกาแฟก่อนนะครับ ด้วยตัวนี้นะมีนาอะไรเนี่ย ผมก็จะทำแค่พอดีทานนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยผมยังไม่เคยใช้เลยนะ แล้วก็ยังไม่เคย ล้างด้วย ก็ถือว่าเป็นการทำและล้างไปในตัวแล้วกันครับ ผมก็จะใส่พอประมาณนะ เมล็ดกาแฟนะครับ เนื่องจากตัวปั่นสายสั้นมากนะครับเวลาซื้อมาใช้นี่ก็ต้องเตรียมพร้อมเรื่องที่วางนิดนึงนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาสำหรับล็อกนะครับ แล้วก็ตามเข็มเพื่อเอาฝาออกมาเพื่อเปิดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิด <laughs> โอเค นี่นะ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะเท่ากับล็อก นะ ล็อกแล้ว โอเค ทีนี้ก็คงจะต้อง จับตัวเนี้ย เนื่องจากปุ่มเนี้ยน่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด ก็จะต้อง ถือไว้นิดนึง โอ้ เสียงแรงมาก อ่ะโอเคแค่นี้พอ ดูว่าละเอียดไหม ปล่อยปุ่มนะ ใช่จริงๆ โอเค ย้อนแสงมันจะมองไม่เห็น หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อปลดออกโอเคหมุน โอ้ เวลาเปิดฝามี6นะ ประมาณหนึ่ง ถ้า จะเอาละเอียดกว่านี้ก็ ต้องนานกว่านี้นะครับแต่แค่นี้ผมก็ว่าละเอียดแล้วล่ะกำลังดี ตัวนี้เป็นตัวเตา500 วัตต์นะครับ งานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสวยดีงาน โอ้มีปรับระดับความร้อนด้วยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปรับระดับความร้อนนะครับ มี number ด้วยนะ5 เบอร์นะครับ โอเค เนื่องจากพื้นที่อาจจะจำกัดนิดนึงปลั๊กไฟ ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ควรจะต้องมีตลับสายไฟนะตอนนี้ผมวางสูงไว้นิดนึงตัวนี้ก็เครื่องเก่านะครับ ยี่ห้อ Duchess เนี่ยนะก็ถือว่าทนอยู่นะซื้อมาตั้งแต่ก่อนผมทำ YouTube ปีกว่าแล้วยังทนอยู่ใช้ได้อยู่เลย โอเค เรามาลองของใหม่กันเลยอันนี้คือจะไม่ ยังไม่ได้ล้าง เจอความร้อนล้างน่าจะดีกว่า ใส่เลยครับ ลองของมันทั้งหมดเพื่อให้รู้ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ ใส่น้ำแล้วก็วาง แล้วก็หมุนปิด อ๋อตรงนี้เป็นซีลยางนะ ซีลยาง เหมือนซิลิโคนเลยความนิ่มอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นความร้อนออกนะครับ โอเค เลอะเทอะหน่อยวันนี้ ตัวนี้นะครับก็คงจะเปิดสวิตช์ ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันร้อนเร็วแค่ไหน โอเค ผมเปิดหมุนไปเบอร์5รอพักหนึ่ง อุ้ย มันร้อนเร็ว <laughs> ร้อนเร็วมากอ่ะแปลก ต้องให้รอให้มันร้อนกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยนะ รอนิดนึง ลองเอาน้ำหยอดให้ดูมันร้อนขนาดไหน ดูใกล้ๆ <coughs> คือผมว่าใช้เตาแทนเตาไฟฟ้าได้เลยนะเนี่ย ดูดิ ร้อนเร็วมาก <coughs> เอานะเดี๋ยวผมจะวางไปแล้วเดี๋ยวผมรอน้ำมันเหือดนิดนึง โอเค ประมาณ6นาทีนะครับก็จะเริ่มมีไอน้ำออกจากทางรู ร้อนๆนี่แล้วนะ จะมีไอน้ำพ่นออกมา แล้วก็เราก็จะเห็น มาแล้ว นะครับ ผมต้องปิดแล้วล่ะ คือจริงๆมันต้มตั้งแต่ประมาณ5นาทีแล้วแต่ไม่ทันได้เปิดดูโอเคปิดก่อนเลอะ อันนี้ผมก็ปิดไปแล้วนะครับแต่ว่า มันยังเดือดอยู่ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เหล็กตรงนี้ก็ร้อนนะครับพยายามอย่าไปจับ ก็ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับกาแฟ ความเดือดไม่ออกมาแล้วแต่ผมว่าตามจริงๆอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะ ก็ต้องมีถาดรองนะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับกับคลิป การทำกาแฟที่มีมา3ชิ้นนะ มีเครื่องบด มีการร้อน500วัตต์ แล้วก็มี กากาแฟนะครับซึ่งทั้ง3ชิ้นเนี่ยผมก็ไม่เคยชงวิธีนี้เลย แล้วก็ทำให้เลอะเทอะมากก็ยังไงก็ ทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะผมว่ามันก็ทำได้นะ เวลาต้มนะก็ ประมาณสัก 5 นาทีกาแฟก็จะเริ่มไหลออกมาจากรูข้างบนแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ผมรอประมาณ 6-7 นาที เปิดออกมาเปิดฝากาออกมาเนี่ยน้ำก็กาแฟก็เต็มแล้วนะครับผมก็ คงจะต้อง ปรับตัวให้เข้ากับมันอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้กินกาแฟอะไรที่มันหอมนะครับผม ครับ Gadget Zab ไปก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Gadget Zab ไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ